เป็นแต่บุญ ว่าไปสะเพาะ พบหน่อเจ้า กำมาน มาสี่เที่ยวคลัก ตี้สะนนขวาง เมื่อกลางวันกำลังเตี้ยง ค่อน แล้วก้อยเข้าไป ป่าสไลตอบต้อง ว่าจะมาลองเถียงตา กาเจ้ากำมันมักนิมปะลา ตีปกผ้า ยังมี ของน้องเจ้า กันยังบ่มี ของตูยังมี จักปั่นแบ่งฮือ แต่งป่าใส่เกี้ยวไกวล่วงยื้อ หมายเปิ้งสีมือ หน่อท้าย แล้วปากันไปเล่นห่มไม้ ที่ตู่กวาดเพี้ยว ปุ่นงัน แดดฮ้อนฮ้อนนอนเล่นต้วยกัน สักเกิ่งวันก้อยเมื่อกินเข้า ส่วนโพธิสัตว์ บ่หูกลเจ้า หก องค์เฮา หมู่นั้น ลวดตามโตยไป กับหกเจื้องจาน ถึงล่มกว้างจมเจย หมู่หกปี่น้องว่ากำมานเหย ตู่ข้าบอกเกย ไปไก่ต้องเต้า พระปิตตาบัญชาใส่เก้า ว่าฮือหมู่เฮา ลูกฮัก ไปเอาแม่นายที่เขตเมืองยักษ์ ข้ามไฟกำสากร เล่าแต่เก้าเมื่อยักษ์มาหล่อน ออกพระนคร จนสุดเหตุต้น ตูบ่หันไผ่จักไปส่งต้น กัวยักษ์เย็นยน ไล่ กัน